บอกเอ้า
เอาครับวันนี้มาพบกับรายการ
วีอาโซซัโซเซ
B R โซซัสโซเซนะครับ วันนี้ ห้องของเราม.1/5 มีวงดนตรีมาประกวดนะครับ เพลงแรกเลยครับ ชื่อเพลง
แนะนำตัวแนะนำตัว
มาร์1/5
ผมบอสครับเป็นมือกลองครับ
เอา ผมนภัสเสียน้อยเป็นท่อนไม้ครับ
ผม พลชัยเป็นมือกีตาร์ครับ
ผมอม
มือฉาบ
ชาบ
เรามาดูเครื่องดนตรีของแต่ละคนนะครับ นี่นะครับกลองของเขา เป็นกลองที่มียาวเรียวนะครับ ลักษณะดี
เป็นกลองจากอิตาลีครับ
นี่ครับกีตาร์ครับ
นี่คือกีตาร์
ไปเตะ
มี
ฉาบ
โฟมสี่เหลี่ยมดีเป็นจัตุรัสมาก
ไปบอกเขาเลยวงเพลงแรกมีชื่อเพลงว่า
ส่วนนี่คือฉากที่เขาใช้ตีนะครับ
จะร้องไงอ่ะเตรียมเนื้อร้องอย่าง
ถ่ายมันโค้งเว้ย
ร้องเพลงอะไรแล้วก็เพลงอะไร
โอ้เกิดการด่ากันที่แล้ว
เอาครับเพลงแรก
เอาครับตอนนี้
ไปถ่ายพีเตอร์
เพลงแรกนะครับโซซัสโซเซนะครับ
วัน two
จี้อ้าว
ไม่ได้เข้าด้วย
สนุกเว้ย
จบแล้วครับ
มาครับจุดละครับ
เป็นเพลงติ่งนะครับเป็นเพลง
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยครับ
ครับเวอร์ชันแรกของเรานะครับ
ถือว่าเป็นการพยายามที่ไร้จุดหมายจริง
ถึงไม่มีคนร้องแต่ก็มีสัตว์ร้องให้ครับ
อ๋อใช่ครับ
มือกีตาร์ครับ
เป็นแมงหวี่แมงวันนะครับ เสียงดังมาก
แมงวันแมงวีแมงวัน
มันได้ยินใกล้ๆหูนะครับ
อ่ะเพลงอะไรต่อไปครับ เพลงติ่งติ่งติ่ง
เพลงต่อไปเป็นม้าของ1/5ครับ
one two three
อ้าวติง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 เย้ ปึ้ง
ติงติงเอาสัตว์
เฮ้ยแตกแล้ว
ตอนนี้
ของมึงอะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
เครื่อง
ชาแตก ชาแตก
ดนตรีของเรา
โอ้ตีฉาบ
ได้พังแล้ว ขอถามอะไรสักนิดนะครับว่า แรงบันดาลใจจากเพลงนี้ซึ่งเป็นคำร้องมีคำเดียวเท่านั้นแต่มีหลายจังหวะถามหน่อยว่าคุณเอามาจากไหนครับ
เอามาจากแม่เพื่อนครับ
<laughs> แล้วเพื่อนคนนั้นชื่ออะไรหรอครับ
ชื่อแตงครับ
แต่
ครับ
แล้วมีคนชื่อ
แม่ชื่อติ่งพ่อชื่อเต้ยเต้ยพ่อ
อ๋อ มีเอา พ่อนี่ชื่อตู่ไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีคนชื่อแตงในห้องมีคนชื่อมะเขือไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่อดิศักดิ์ครับ
อ๋อพ่อมึงตายเหรอครับ
ทางคนอื่น
มาพบกับพิธีกรเตอร์ต่อนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็จบไปเท่านี้
วันนี้ก็ มีอะไรอีก
พอเราให้กูอ่านเขา
ฮะ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบรายการไปแล้วนี้ครับมาเร็วมาครับนักร้องมาข้างหลังครับมาข้างหลังครับ นะครับมาสวัสดีพร้อมกันนะครับ
เราจะเริ่มบอก นักร้องแต่ละคนกันนะครับ
มาสิเว้ย นักร้อง
เลิกเช้านะ มาสองคนเลย
มาครับ มา
อ่ะ
เอาขอจบรายการพี่นี้วันนี้ยอด